มาครับวันนี้จะมา ถ่ายวิธีปอกตาลครับ นี่ครับ
ระวังระวังครับเฮ้ยคืนที่ไทยทุกก็ทุกก็โอ้
ปรึงเนี่ยปรึงมันก็
เราเล็กเรียนได้เอง
บักลบคลิปจน
มามา จอมา จอยูทูบ
เอ <laughs> ดูครับโอ้โหลูกตาลสวยๆนะครับ กว่าจะได้กินแต่ละลูกนี่ครับ ถ้าไม่ฝีมือจริงๆปอกลูกตาลแตกหมด นะครับโชว์หน่อยครับลูกใหญ่ครับ โอ้โหนะครับ
อื ม
ยิงกัด
จับเอง
สู้พวกภาคกลางไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ดอก
ภาคกลางไวกว่ายิงอีกว่าชอกปุ๊บปั๊บ หัวก็ชอก
มีดโคตรคมเลยเนาะ
มันบ่ช่องสี่น้ำได
ตามห้อง
สามเที่ยว
ปั๊บปั๊บ ปุ๊บเลยโอ้แน่นอนดู
ปึ๊บ
มวยผมมีเบอร์นี้ วันที่สิบหก
สนุกกับบุมีเล่น
หกพฤษภา
ช่วงนี้มวยไม่มีนะครับไก่ก็ได้วิ่งนะครับ เก็บตาลขายไปก่อนครับช่วงนี้
สนุกกับปิดที
<laughs> โต๊ะสนุกก็ปิดนะครับ ดูมาดูวิธีแกะตาลดีกว่านี่ นะครับโชว์หน่อยครับลูกนี้สวยมากครับ นะผม พี่ชื่ออะไรครับบอกบอกชื่อสมาชิกนะครับ
บ่บ่บ่
คุณนัทครับ
อ๋อ
อืม
คนหนึ่งครับ
อันนี้
เจ๋งครับ
ไม่เขาไม่อยากเปิดเผยตัวตนนะครับพี่คนนี้ครับ
เจ้าวังตาล เจ๋งนะครับ
สนใจครับทักเฟซได้ครับเจ้าวังตาล
อย่าด้วยจะวุ่นวาย
พี่คนนี้เขาไม่อยาก ไม่อยากบอกชื่อนะครับแต่เดี๋ยวผมบอกเองครับ ดูวิธีการผ่าตาลครับ ปั๊บ นี่ครับ
บอกไม่ได้ครับเขาตามทวงหนี้
ดูครับวิธีผ่า กว่าจะขึ้นได้กว่าจะเก็บมาเป็นลูกมาผ่าโอ้โหมัน
นายก็มีให้ขึ้นมาเดี๋ยวที่ตั้งเครื่องจักร
ฟืบ
หาตามใช่ไหม
โอ้โหลูกใหญ่มากครับลูกนี้ครับ
รับช่วยเนาะ ช่วยทาง
ซื้อหวยเมื่อวานบ่เฉียดบ่หายอย่างนี้
ซื้อหนึ่งเก้าโอ้
อืมยังเฉียดอยู่
เฉียดทุกงวดเลยเว้ย
ปึ๊บ
เฉียดคอ
โอ้ใหญ่มากครับลูกนี้ครับสวยครับ แก่ไหมครับลูกนี้ครับ
เดี๋ยวแนะนำเดินออกเคลียร์อยู่
โชว์หน่อยครับลูกนี้ครับ โชว์หน่อยครับลูกนี้ โชว์สมาชิกหนะครับ แจ๋ว
อืมไป
อย่าลืมกดใช้กดไลค์กด
นะ
ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้า จะพาไปดูวิธีการขึ้นต้นตาล
อืม